หืม ถอดสร้อยก่อน อืม หืม อืม อืมนอน น้องนาต้องอาบน้ำก่อนนะคะ หืม อาบน้ำก่อนค่ะ อืม อืมรูดค่ะดูดิ อืม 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 ต้องร้องสิ อืม อ่าหลังจากอาบเสร็จเรียบร้อยใส่เสื้อขนนิ่มฟูเลย ทีนี้ขนนิ่มเลยเนี่ยขนฟูเลยใส่เสื้อหน่อยกันหนาว หืมใส่เสื้อใหม่นะคะ เอาน้องนาซ่ายืนโชว์หน่อยคือคะเอายืนยืนยืน อืมยืนโชว์เสื้อใหม่หน่อย ไหนดูเสื้อใหม่ เสื้อน้องสวยไหมคะเสื้อน้องสวยไหมคะดูสิ อือหื หายใจดังคืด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 ใส่สร้อยแล้วค่ะ อืม อ้าว ไหนดูสิติดกระดุมดีแล้ว อ้าว อาบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไหนดูสิหายใจดังคืดคืดป่ะ อืม อาบเสร็จแล้วค่ะ ใส่เสื้อใหม่แล้วค่ะ เช็ดตัวเป่าขนแห้งแล้วค่ะ น้องอาบเสร็จแล้วนะคะ อืม น้องอาบเสร็จแล้วค่ะ ใส่เสื้อใหม่แล้วค่ะ อ่านั่งนั่งนั่ง เสื้อน้องสวย อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ อาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ น้องนาซ่า อันไหนมา ทางนี้หน่อยแล้ว ไหนดูซิเออ